Mercedes-Benz GLA 250 AMG 2018 ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดหลังคาซันรูฟนะ ต้องบอกว่าออกห้างเนี่ย2ล้านกว่าบาทเลยนะครับ เป็นตัวท็อปเนี่ย ก็เป็นรถยอดนิยมนะ ตัวนี้เป็น GLA ก็คือเป็นทรงเหมือน SUV crossover ทรง 5 ประตูนั่นเองนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ ตัวรถก็มีความสูงนะ ยกสูงหน่อยนึงนะ ก็ไปได้ทุกที่นะฮะ แล้วภายในเนี่ยเป็นรถที่พับเบาะราบได้นะ อเนกประสงค์ใส่ของได้เยอะมาก ตัวนี้ก็มาด้วยกับ AMG Line เนาะกันชนหน้ากระจังหน้านะทรง AMG นะครับ ไฟหน้า LED นะครับ มาด้วยสีเทานะฮะสวยๆเลยนะครับ ตัวล้อ AMG เนี่ยก็จะเป็นล้อสีดำปัดเงานะฮะ สวยเลยล้อตัวนี้สวยมากนะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางปี 2000 เดี๋ยวนะ 23ไหม ยางปี 2023 นะครับ ยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะฮะ เป็นยางของโตโยไทนะฮะ ให้ขนาดมาที่ 19 นิ้วเลยนะครับ ขนาดใหญ่พอสมควรเลย ด้านข้างครับ นี่มิติเขาเป็นทรง 5 ประตูดูสปอร์ตนะ Comfort Access ให้มาเลย 4 ประตูนะฮะ มีราวหลังคานะครับ สีเงินนะ หลังคาเป็นซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้าได้ ด้านข้างครับ สเกิร์ตด้านข้างจะตัดด้วยสีเงินโครเมียมนะฮะ สวยเลยนะ สีเทา ฝาท้ายได้เป็นไฟฟ้าครับ กันชนท้ายทรง AMG นะฮะ ปลายท่อคู่โครเมียม diffuser เป็นแบบโครเมียมนะฮะ นี่คือตัวท็อปของ GLA นะ มันจะมี GLA 200 และ GLA 250 นะ ถ้า 250 ก็คือตัวท็อป นี่ฮะ ที่ผมบอกว่ากว้างๆ พับเบาะได้ด้วยนะครับ รวมถึงข้างล่างก็นี่ ใส่ของได้นี่ ชุดปฐมพยาบาล คู่มือต่างๆ นะฮะ โอ้โห กว้างนะ กว้างเลยนะครับ โอเค โครงสร้างครับ เน้นย้ำว่าโครงสร้างเดิม นี่ อันนี้ยังอยู่ ตรงเป๊ะนะฮะ ไล่มานะฮะ โครงสร้าง A คันนี้นะ ไม่มีชนหนักนะครับ 100% นะ ก็ฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยนะ ตัวท็อป ไฟท้ายก็คือแบบ คือมีความเป็นเกล็ดกากเพชรอยู่ข้างในโคมนะฮะ สวยเลยนะฮะ ออปชั่นก็ดีนะตัวนี้นะ ภายในเป็นเบาะหนังนะฮะสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ สวิตช์ต่างๆ สวยงามไม่มีลอกนะครับ ก็ต้องบอกว่าสภาพภายในคันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะ เป็นรถบ้านนี่นะครับเพจ Mercedes-Benz พร้อมไฟเรืองแสงสีขาว ไฟหน้าออโต้ปุ่มพุชสตาร์ท ช่องแอร์ทรงกลมนะครับพวงมาลัย AMG ท้ายตัดปุ่มต่างๆ สวยงามนะครับ มี Paddle Shift นะครับพวงมาลัยสวยเลยนะ ตัวท็อป ตัวนี้เรือนไมล์อยู่ที่ เดี๋ยวนะกดกัน 140,000 โลครับ นี่ตรงกลางเป็นดิจิตอลนะ เกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยนะฮะ มีจอกลางนะครับ ขนาดใหญ่นะ ตัวนี้เป็นตัว facelift แล้วนะ ลืมบอกไป GLA 2018 แท้ๆเลยนะ ปีก็ใหม่นะครับ นี่กล้องหลังพร้อมเส้นกะระยะนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของ ช่องแอร์3ช่องนะ คอนโซลค่อนข้างดูสปอร์ตเลยนะ ตัดด้วยสี อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาแล้วนะครับ ช่องวางแก้วมีนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีก2ช่องนะครับ นี่ก็เป็นปุ่มควบคุมหน้าจอกลางนะ เรียกดูข้อมูลตัวรถได้นะครับ อันนี้เป็นที่เท้าแขน ตรงกลางใส่ของได้ มีช่องเสียบ USB นะฮะ คอนโซลสวยๆเลยดูสปอร์ตมากนี่ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามี memory นะ แล้วตัวเบาะหนังเนี่ยสลับด้วยผ้านะ ให้ดีไซน์เป็นสปอร์ต หลังคานี่ก็ต้องเป็นหลังคาแก้วนะครับ นี่สวยเลย เบาะทุกตัวสวยงามนะฮะ แล้วดูหลังคาครับ นี่ฮะ หลังคาแก้วแบบ2บานถึงข้างหลังเลยนะครับ ต้องบอกว่าโหดูหรูหราโปร่งกว้างมาก เปิดปิดด้วยไฟฟ้าได้นะฮะ นี่ด้านบนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยความเป็นหลังคากระจกทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าดูสวยงามมาก เฉพาะตัวท็อปนะฮะถึงจะมี ถ้าเป็น GLA 250 ถึงจะมีนะครับ ด้านหลังก็ต้องกว้างๆอยู่แล้วนะ มีแอร์หลังนะฮะ หัวหมอนเบาะคู่หน้าเนี่ยบอกเลยว่าดูสปอร์ตมากๆนะ เบนซ์เนี่ย interior ภายในเนี่ย ดูหรูจริงๆนะครับ นะเป็นรถยอดนิยมนะครับ GLA นะเพราะว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ เบรกมืออะไรก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะตัวนี้นะ ก็คือออปชันเนี่ยดีเลย Comfort Access ก็ให้มา4ประตูนะ เปิดประตูไหนก็ไม่ต้องใช้กุญแจ คือ รุ่นบางรุ่นยังให้แค่คู่หน้าเลยอ่ะ อันนี้ให้มา4ประตู นี่เครื่องยนต์เนี่ย ถ้าจะไม่ผิด 211 แรงม้า นะ ในรุ่น 250 เนี่ย เครื่องยนต์จะแรงมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะ สภาพสวยๆเลยนะครับ ก็โครงสร้างไม่มีชนหนักนะฮะ แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าจะมีแค่แกะน็อต ตรงฝากระโปรงนิดนึงนะฮะ มีไล่ฝากระโปรงให้ดูหน่อยนะ ต้องบอกแต่ว่ามีแค่เฉี่ยวทำสีเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ได้หนักรับประกันได้นะฮะมีเดี๋ยวมี inspection ให้ดูนี่ฮะ นะส่วนขาอะไรต่างๆก็ยังเดิมๆนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยพวก มันไม่ได้โดนข้างในเนาะแค่เปลือกนอกบางทีมีแกะทำสีบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยยังเป็นรถที่รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับ GLA 250 คันนี้นะ ราคาไม่แพงครับ ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าชั่วโมงนี้ขาลงของรถยุโรปมากๆ ก็เปิดราคาเพียงแค่ 839,000 บาทเอง ราคานี้เข้ามาคุยเข้ามาต่อรองกันได้นะครับ ก็โทร 0874408888 ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์อยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ